อ๋อครับตั้งก็ที่ชนะชัยนาทมาเกมที่แล้วนี่ผมว่าทุกคนก็รู้สึกดีนะโดยเฉพาะบอลชนะผมว่าบรรยากาศมันก็ บอลชนะมันก็ซ้อมดีอะไรดีทุกอย่างเพราะว่าแต่ทุกคนก็ต้องโฟกัสไปที่อีกสองแมตช์ที่จะจบในเลกแรกครับ ว่า คือเรามีความต้องการที่จะไปเยือนและเราต้องการที่จะชนะ ทั้งสองเกมครับก็ในส่วนตัวผลงานของตัวเองก็พอใจในระดับหนึ่งครับเพราะว่า เราก็พยายาม ลงไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ก็ ผมอาจจะ คอย support น้องๆให้กำลังใจน้องๆเพราะว่าเราอาจจะเป็นพี่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้กำลังใจน้อง ดึงสมาธิน้องกลับมาในบางเกมน้องอาจจะเสียสมาธิบ้างหลุดบ้างอะไรเงี้ยครับก็อาจจะให้กำลังใจแล้วก็ support น้องทุกๆอย่างในทีมครับ สำหรับนัดต่อไปที่จะไปเยือนอุดรนะครับผมว่าทีมเขาก็เขาเล่นในบ้านเขาก็ต้องการที่จะชนะเพราะเขาอยู่โซนท้ายตารางเขาก็ อยากจะได้ชัยชนะแต่ผมว่า เรา น่าจะ ไป ทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแล้วก็เก็บสามแต้มจากบ้านเขามาให้ได้ครับผมว่ามันสำคัญด้วย ใช่ ก็อยากให้แฟนบอลมาช่วยเชียร์เราในบ้านนะครับให้ เยอะๆครับเราจะมีกำลังใจกันทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ฝากแฟนบอลติดตามทางเพจสโมสรแล้วก็ไลน์ช็อปสโมสรด้วยนะครับครับสวัสดีครับ